สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เราได้มะม่วงมาแล้วนะครับ เราก็จะรีบล้างครับเพื่อพรุ่งนี้เขาจะได้แห้งครับ วันนี้วันที่ 13 ครับ กรกฎาคม 63นะครับ เวลาก็ อีก 10 นาทีนะครับ จะ 4 โมงเย็นแล้วครับ หรือ 16 นาฬิกาแล้วครับ เราก็จะมาล้างกันครับนี่น้ำผมใส่ถังมาแบบนี้ครับ เราก็ จะล้างกันครับว่าเราล้างกันอย่างไรครับ เอ๊ะ ลูกสาว <laughs> เอาลูกสาวไว้ในเข่ง <laughs> น้ำ20 ลิตรน่าจะพอครับ คิดว่ามันได้น้อยนะครับโอ้โหใส่ได้เยอะนะ20 ลิตร เก็บไว้ครับ เราก็จะล้างเดี๋ยวหา เข่งมาอีกใบครับ น่าจะใส่เจ้าตัวนี้แล้วครับ เพื่อ ขยับมาหน่อย เทลงเลยครับ ใช้แบบนี้ครับ ไงลูกสาว เดี๋ยวผมไปเอาพวกสกอตไบรท์ครับ ล้างมือเดี๋ยวมันไม่สะอาดดีครับ เดี๋ยวผมต่อคลิปให้ครับ ผมต่อคลิปให้แล้วครับ ได้ฟองน้ำเบอร์ใหญ่ครับน่าจะใช้ได้อยู่ เบอร์ใหญ่ดีกว่าครับ เพราะว่ามันดีครับ มันอ้อมอย่างดีดีครับ เหมาะ ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ หาเจ้านี้มาเทิร์นสักหน่อยครับ นั่นให้มันพ้นหน้าดินครับ <laughs> เสียงเจ้าตูบเข้า ว่าไงลูกสาว <laughs> ลูกสาวพันธุ์ชิวาว่าครับ พันธุ์ชิวาว่านี่อ่านประวัติแล้วครับมาจากเม็กซิโกครับ เข้าไปที่ Google นะครับ <laughs> สมัยนี้อยากรู้อะไรก็เข้า Google นะครับท่านผู้ชม รู้หมดเลยครับเข้าคุณ Google มา ดูกล้องกันเร็วดูกล้องอ่ะเห็นไหม นะ ดูกล้องเลยดู มะม่วงโชคอนันต์ถ้าจะให้ลูกสวยนะครับท่านผู้ชม ต้องห่อ ด้วยกระดาษครับ เขาจะมีกระดาษ ห่อผลไม้เฉพาะเลยนะครับ ก็ซื้อถุงหนึ่งก็ ใบหนึ่ง คงจะประมาณสัก50 สตางค์นะครับหนึ่งใบนะครับ แต่ข้อเสียของเขาห่อยากครับ ถ้าเขาอยู่ที่สูงห่อไม่ได้ครับ นี่ได้ไหมเนี่ย ต้องทำให้ ต้นมะม่วงต่ำๆนะครับ มะม่วงที่ทำสาวนะครับต้อง นี่ของผมบางครั้ง ต้นมะม่วงของผมมันสูงครับต้องใช้ เครื่องมือห่อนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ เดี๋ยวผมต่อคลิปให้ครับว่าเครื่องมือห่อมะม่วงเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม หน้าตาเครื่องห่อเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ นี่เป็นท่อ PVC นะครับเจาะรู ออกให้หมดครับตัดให้มันมีน้ำหนักเบาขึ้นนะครับ ทำกันแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ เราจะมาอธิบายกันนะครับดูเอานะครับ <laughs> เสร็จแล้ว ไอ้เจ้า ยางยืดนี่มัน หมดสภาพใช่ไหมครับ เราก็ทำกระเดื่องแบบนี้ครับ ไปใส่ยางยืดครับ หมดสภาพเราก็ทิ้ง เสร็จแล้วก็เอายางยืดใส่เข้าไปครับ ยางยืดใส่เข้าไปครับ2วงครับ ใส่เข้าตรงนี้ครับ มันมีแง่งอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป จากกระเดื่องตรงนี้นะครับแล้วก็ รัดตรงนี้เขานะครับมันก็เป็นกระเดื่องเราดึงตรงนี้ครับเวลาจะห่อก็ดึงนี้ครับนี่ครับดึงอย่างนี้ เสร็จแล้วเรา จะห่อเราก็เอา ยางยืดใส่เข้าไปเลย2วงครับ นี่ครับใส่เข้าไป2วงครับ แบบนี้ครับ2วงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงครับ นี่ถุงพลาสติกผมก็จะ นี่ผมเขียนไว้นะ กลัวเด็กมันจะเอาไปใช้ <laughs> เนี่ยห่อผลไม้นะครับ เพราะมันใช้ไม่ได้ครับเพราะว่า นี่ผมตัดเอากรรไกรตัดให้เป็นรูเป็นรูอย่างนี้ครับ เป็นรูแบบนี้ครับเพื่อให้น้ำมันไหลออกนะครับเวลาน้ำฝนเข้าไหลออก ถ้าถามทำยังไงเข้าอย่างนี้ดีครับ นี่ครับ มันก็ค่อยๆทำค่อยๆทำ แล้วก็ ทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ ที่สมมติมันเป็นมะม่วงใช่ไหมครับ มะม่วงที่เราห่อเป็นอย่างนี้เขาอย่างนี้นะครับมะม่วงห่อ เสร็จแล้วเราก็ มันไม่มีอันนี้มันมีควันใช่ไหม ห่อยังไงครับนี่คือควัน แล้วก็ดึงตรงนี้ดีครับ นี่ครับ มันก็จะห่อแบบนี้ครับ นี่เป็นควัน นี่ห่อมะม่วงแบบนี้ครับ มองไปอยู่ในควนแบบนี้ครับ มันก็อยู่ สายพวกนี้ก็อยู่ได้ทนนานอยู่ครับ จนกว่ามะม่วงจะแก่ก็ประมาณสัก1 เดือนนะ ยางยืดก็หมดสภาพแล้วครับ ถึงเวลานั้นเราก็ไปเอาได้พอดีครับ นี่ครับขั้นตอนในการห่อแบบนี้ อ่ะ ปลดไป การห่อมะม่วง เราก็มาล้างกันต่อครับ เยอะอยู่ครับ <coughs> ขอทานโทษครับ ก็อยู่ในเข่งนั้นประมาณ30 กิโลครับ30อยู่นี่อีกก็ประมาณวันนี้ก็40 โลนู่นนะครับกว่าจะเสร็จก็5 โมงเย็นนะครับ พรุ่งนี้ เรา ก็เหลือเท่าไหร่ก็ออกแจกจ่าย แต่วันพรุ่งนี้ต้องคัดเกรดอีกทีนะครับ คงจะเหลือไว้กินประมาณสัก10 โลนะครับ ส่วนมากก็แจกจ่ายให้ญาติๆเพื่อนฝูง <laughs> บ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละครับ นี่ครับเราใช้ เจ้าตัวนี้ล้างผมว่า มันไวดีครับ มันใหญ่อะไรแบบนี้เราล้างมันนะครับมันควบคุมกันดี นะครับล้างพวกเอายางเขาออกครับ ล้างพวกยางเขาออก เกือบเสร็จแล้วครับ เกือบเสร็จ ทิ้งไว้ให้เขาแห้งครับแห้งไม่ต้องเช็ดนะครับปล่อยให้เขาแห้งเองครับ ถ้าเช็ดไม่ไหวครับ <laughs> กินเวลาเราเยอะ ปล่อยให้เขาแห้งนู้นครับวันพรุ่งนี้เช้านะครับ โอ้ยตกตกตก มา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 โอ้ล้างต่อล้างต่อพอแล้วครับเดี๋ยวสักครู่ผมคงล้างต่อไปให้เสร็จ คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนละครับ ขอลาท่านผู้ชมครับกดไลค์ครับกดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆครับบ๊ายบาย <laughs> test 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 เสียง test เสียงว่าใช้ได้หรือเปล่า เสียงเข้ากล้องหรือเปล่า test เสียง test เสียงโอเคนะ